สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ เข้ามาแล้วต้องกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆ และข่าวสารทางด้านการเงินที่สำคัญที่น่าสนใจไว้ด้วยนะคะ มาดูวิธีสมัครเข้าโครงการคลินิกแก้หนี้นะคะสำหรับใครที่จ่ายหนี้ไม่ไหว ล่าสุดคลินิกแก้หนี้ได้มีการแก้ไขกฎเกณฑ์แล้วค่ะซึ่งข่าวดีได้กลับมาอีกครั้งสำหรับใครที่เวลามีหนี้เสียจ่ายหนี้ไม่ไหวนะคะ ล่าสุดค่ะ คลินิกแก้หนี้พร้อมช่วยคนไทยปลดหนี้จากหนี้เสียในประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหนี้เสียบัตรเครดิต บัตรกดเงินสด และสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกันของธนาคารและ Non-Bank สำหรับท่านที่สนใจค่ะ เรามาดูรายละเอียดกันเลยค่ะ สำหรับใครที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด-19 ที่ทำให้ท่านมีหนี้เสียอยู่ในตอนนี้ ท่านสามารถดูรายละเอียดและขั้นตอนการเข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้ที่ได้ร่วมมือกับธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติที่ช่วยให้คนไทยทุกคนสามารถปลดหนี้เสียได้โดยเร็ว โดยสำหรับกลุ่มผู้มีหนี้เสียในครั้งนี้ ทางโครงการได้ทำการเปิดขยายเวลาการเป็นหนี้เสียจากเดิมวันที่ 1 กรกฎาคม ปี 63 เป็นก่อนวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 64 โดยจะมีการปรับโครงสร้างหนี้ของลูกค้าที่เป็นหนี้เสียกับอีก 35 ผู้ให้บริการทางการเงินที่เข้าร่วมโครงการทั้งบัตรเครดิต บัตรกดเงินสด และสินเชื่อบุคคลที่ไม่มีหลักประกันของธนาคารพาณิชย์ และผู้ประกอบธุรกิจทางการเงิน หรือกลุ่ม Non-Bank ซึ่งเรามาดูกันนะคะ คุณสมบัติเบื้องต้นสำหรับผู้เข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้ นั่นก็คือจะต้องเป็นบุคคลธรรมดาที่มีรายได้ และมีอายุไม่เกิน 65 ปี และมียอดหนี้รวมกันไม่เกิน 2 ล้านบาท ซึ่งต้องเป็นหนี้เสียก่อนวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2564 โดยคลินิกแก้หนี้ได้ออกแผนมาให้สูตรที่ 2 ด้วยการขยายมาตรการช่วยเหลือ โดยจะให้ดอกเบี้ยต่ำเพียง 4-7% ต่อปี และระยะเวลาการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 ปี และยังจะได้รับมาตรการพิเศษ ยาแรง 2 สูตร ที่ขยายระยะเวลาออกไปจนถึงเดือนมิถุนายน ปี 2564 ได้แก่ ยาสูตร 1 การเลื่อนกำหนดชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยแก่ผู้ที่ชำระไม่ไหว โดยจะไม่ถือว่าผิดนัดชำระหนี้และไม่เสียประวัติ ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ได้เลยนะคะ และยาสูตร 2 ลดดอกเบี้ยลง 1-2% จ่ายมากลดมาก โดยจ่ายค่างวดเฉลี่ยตั้งแต่ 80% ขึ้นไป ลดให้ 2% ถ้าจ่ายไม่ไหวแต่จ่ายได้เฉลี่ยไม่น้อยกว่า 40% ลดให้ 1% สำหรับผู้ที่สามารถผ่อนชำระต่อเนื่อง คราวนี้เรามาดูวิธีการสมัครเข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้สำหรับคนที่จ่ายหนี้ไม่ไหวนะคะ โดยท่านที่สนใจสามารถเข้าร่วมโครงการได้ที่เว็บไซต์ www.debtclinicbysam จากนั้นให้คลิกที่ปุ่มสมัครเข้าร่วมโครงการที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยค่ะ และในหน้าจอจะเริ่มต้นลงทะเบียน โดยเลือกรายการที่ 2 หยุดชำระเกินกว่า 3 เดือนหรือ 90 วัน ก่อนวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2564 โดยเมื่อกดแล้วจะปรากฏคำว่าหยุดชำระเกินกว่า 3 เดือน วงเล็บ 90 วัน ก่อนวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2564 จากนั้นให้กดปุ่มต่อไป โดยในหน้านี้ให้ท่านทำการกรอกเลขที่บัตรประชาชนและเบอร์โทรศัพท์มือถือ จากนั้นให้กดปุ่มต่อไปได้เลยค่ะ และในหน้าลงทะเบียนให้กรอกข้อมูล ได้แก่ชื่อและนามสกุล เลขที่บัตรประจำตัวประชาชน เบอร์โทรศัพท์มือถือ อีเมล พร้อมทั้งกรอกรหัสผ่านเพื่อใช้ในการเข้าสู่ระบบ จากนั้นให้เลือกที่ถูกต้อง จากนั้นให้ติ๊กถูกที่ช่อง ข้าพเจ้าได้อ่านเงื่อนไขเรียบร้อยแล้ว และจากนั้นจะปรากฏหน้ารายละเอียด ให้ท่านอ่านรายละเอียดให้ครบ จากนั้นกดปุ่มยอมรับได้เลยค่ะ และถัดมาเป็นการกดปุ่มลงทะเบียนได้เลยนะคะ โดยเมื่อเข้าสู่หน้าจอบันทึกข้อมูลส่วนบุคคล เช่นสถานภาพสมรส ข้อมูลภรรยาและบุตร ที่อยู่ปัจจุบัน ที่อยู่ที่ติดต่อได้ ระดับการศึกษาหรืออาชีพเป็นต้น โดยเมื่อท่านบันทึกข้อมูลเสร็จ ให้กดปุ่มถัดไปที่อยู่ด้านล่าง เพื่อเข้าสู่หน้าจอบันทึกข้อมูลรายได้ ถัดมาการเข้าสู่หน้าจอบันทึกข้อมูลรายได้ของท่าน โดยเบื้องต้นระบบจะดึงข้อมูลรายได้ที่ท่านได้บันทึกไว้ก่อนหน้านี้มาแสดง และท่านสามารถกรอกข้อมูลรายได้อื่นๆ เพิ่มเติมได้ เช่นเงินโบนัส ค่าล่วงเวลา เมื่อบันทึกข้อมูลเสร็จสิ้น ให้ท่านกดปุ่มถัดไปที่อยู่ด้านล่าง เพื่อเข้าสู่หน้าจอบันทึกข้อมูลภาระหนี้ โดยเมื่อท่านเข้าสู่หน้าจอบันทึกข้อมูลภาระหนี้ ในเบื้องต้นระบบจะดึงข้อมูลภาระหนี้ที่จะสมัครเข้าร่วมโครงการที่ท่านได้บันทึกไว้ก่อนหน้านี้มาแสดง และท่านสามารถกรอกข้อมูลภาระหนี้อื่นๆ เพิ่มเติมได้ เช่นภาระหนี้นอกโครงการ ภาระหนี้ของบัตรเครดิต หรือบัตรกดเงินสดของบริษัทที่ไม่ใช่สถาบันการเงิน เช่น AEON UME Plus หรือ First Choice เป็นต้น ทั้งนี้เมื่อบันทึกข้อมูลเสร็จ ให้ท่านกดปุ่มถัดไปที่อยู่ด้านล่าง เพื่อเข้าสู่หน้าจอบันทึกข้อมูลรายละเอียด สถานที่ทำงานต่อไป ในกรณีที่ต้องการกลับไปดูข้อมูลที่กรอกไว้แล้วของแต่ละหัวข้อ สามารถกดแถบหัวข้อสีเขียวได้เลยค่ะ และเมื่อท่านกรอกข้อมูลรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านกดปุ่มยืนยันการเข้าร่วมโครงการได้เลยค่ะ เมื่อบันทึกข้อมูลเสร็จสิ้น ระบบจะเข้าสู่หน้าจอแสดงข้อมูลสถานะของใบสมัคร โดยในเบื้องต้น สถานะของการสมัครเข้าร่วมโครงการของท่าน จะเป็นอยู่ระหว่างดำเนินการ ในหน้านี้ท่านสามารถอัปโหลดไฟล์ เอกสารประกอบการสมัคร เช่นสำเนาบัตรประชาชน หลักฐานแสดงรายได้ หรือเอกสารเครดิตบูโรเป็นต้น เพื่อส่งให้เจ้าหน้าที่ใช้ในการประกอบการพิจารณาได้อีกด้วย เมื่อท่านดำเนินการเสร็จสิ้น ท่านสามารถล็อกเอาท์ออกจากระบบได้ โดยการกดปุ่มล็อกเอาท์ที่อยู่มุมบนขวามือ เพื่อป้องกันผู้อื่นเข้ามาใช้งานค่ะ ในกรณีกรอกข้อมูลใบสมัครเข้าร่วมโครงการแล้วเกิดเหตุขัดข้องจำเป็นต้องปิดเบราว์เซอร์โดยที่ยังไม่ได้กดยืนยันการเข้าร่วมโครงการ ระบบจะให้กรอกข้อมูลใหม่ตั้งแต่หน้า Pre-approve เป็นต้นไป โดยล็อกอินได้ที่หน้าเว็บไซต์ค่ะ ซึ่งผู้ให้บริการทางการเงินที่เข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้มีทั้งหมด 35 ผู้ให้บริการนะคะโดยเอกสารสำคัญในการประกอบการสมัครที่จะต้องมีนะคะ ก็คือสำเนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านของผู้สมัคร พนักงานประจำใช้สลิปเงินเดือนย้อนหลัง หรือเอกสารแสดงรายได้ย้อนหลัง 3 เดือน อาชีพอิสระใช้รายการเดินบัญชีหรือ statement ย้อนหลัง 6 เดือน หรือเอกสารการแสดงการเสียภาษีเงินได้ 50 ทวิ และเอกสารการตรวจสอบข้อมูลภาระหนี้จากเครดิตบูโร โดยระหว่างวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ถึง 14 เมษายน เป็นต้นไป ธนาคารแห่งประเทศไทยได้มีกำหนดจัดงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลในรูปแบบออนไลน์ด้วยนะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานศาลยุติธรรม กรมบังคับคดี ธนาคารแห่งประเทศไทย และศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินหรือสคง.โดยจะเป็นช่องทางช่วยประชาชนที่มีหนี้บัตรและสินเชื่อส่วนบุคคล แก้ไขปัญหาหนี้สินแบบครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นหนี้ดีที่ยังผ่อนชำระปกติ แต่เริ่มขาดสภาพคล่องชั่วคราว หรือเป็นหนี้เสียแล้วแต่ยังไม่มีการฟ้องร้อง หรืออยู่ระหว่างฟ้องดำเนินคดี หรือที่มีคำพิพากษาแล้ว ลูกค้าโครงการคลินิกแก้หนี้สามารถใช้ช่องทางของงานมหกรรมดังกล่าว สมัครเข้าโครงการคลินิกแก้หนี้บายแซม และเข้าร่วมการไกล่เกลี่ยปัญหาที่มีกับเจ้าหนี้ได้อีกทางหนึ่งค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมสามารถร่วมกันคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ